ขนาดไหนจ๊ะ มันต้องใช้กุ้งพร้อมใช่ไหม อืม เนี่ยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมาจากพี่น้องมากินตำกุ้งสะดุ้งใส่อันยอดมะพร้าวอ่อนพี่น้องนี่ นี่ยอดมะพร้าวอันนี้ก็ยอดมะพร้าวพี่น้อง เบิ่งนี่ ใหญ่ๆแล้วเนี่ยอืม ลองดูนะพี่น้อง ว่ามันแซ่บขนาดไหนจ๊ะ อืม อืม โอ้ย มันขาดดิ มันต้องใช้กุ้งพร้อมใช่ไหม อืม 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 กุ้ง เดี๋ยวจงห่าง เนี่ยพี่น้อง อืม อืม ออกจากปาก โอ้โห บวงจ้า ว้าว อืมหวาน อร่อย อืม อืม เนี่ย อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดอืม อืม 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 เนี่ย อืม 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 ฟันดีดี กินกกมะม่วงมาเลย อืม เห็นอันนี้ ไม่ใช่อะไรนะ เผ็ด อืม ไม่ไหวเผ็ดพี่น้อง อ่ะ นี่ไว้ปกขวดตัวนึง <laughs> นี่ยังเหลือผักกันยังเหลืออ่ะถ้าอะไรมากคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะพี่น้องกราบสวัสดีจ้ะ